ไม่นอน สวัสดีครับมาพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะเมื่อนี้ก็มาเอา ตัวเด็ดกับคุณยายเถิงเนาะอยู่สถานที่ บ้านของเพิ่นนี่แหละหม่องเพิ่นเคยเอาเคยหมานนี่เนาะ มาขอนำ นี่ล่ะ โพนจอมปลวกคือเพิ่นว่านี่ล่ะหม่องเจ้าที่ภูมิสถานหลวงปู่หลวงย่าเพิ่น ปกปักรักษาอยู่สถานที่นี่ล่ะเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภสุงวดสุงวด งวดนี้ก็เลยอยากมาขอนำเพิ่นบัดเทียมีดวงมีโชคเนาะ มื้อนี้ก็มาลุ้นนำกันนำลองเบิ่งครับเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะ เพิ่นสิให้ตัวใดมาส้มกันครับ เห็นบ่ เห็นอีกจักตัวบ่ อันนี้เป็นหยังครับเพิ่น คล้ายๆคือเลข3ส้มกันเนาะครับส้มน้ำกัน
อ๋อข้อยเราเห็นแต่ข่อยมาที่แรกพุ่นน่ะ
เป็นเลข30บ่
30น่ะ มันน่ะงามแท้เนาะเลข3ยืนพอวอเนาะเจ้า
ออกบนบางหันก็ตีออกล่างตัวคันแม่น
โอ้ย เว้าพื้นนั่นน่ะ หวยนี่ มันออก ย่ำอยู่ของเก่า3งวดก็เคยมีเด้
ย่ำอยู่หั่นล่ะติย่ำอยู่หั่นล่ะติ
แม่นบ่ เออเอาแต่ตัวเก่าอยู่หั่น
แต่ว่า
ก็เคยมีเด้เอา อีหลีเด้
ทั้งเที่ยก็ออกบนทั้งเที่ยออกล่างติ
เออ หาลังเทียผดโอ้ย คนเว้าเนาะ <laughs> ผีบ้าเด้อซื้อเลขตัวเก่าว่าเนาะ
คนว่าติ
มันออกมาผลแม่นอีหลีเด้หลายงวดอยู่ดิ
อยู่กับดวงเนาะดวงสิ้น
โอ้ไฟอันนี้ก็ บ่คือไฟ เอาหวนมันเป็นนวลๆเด้
บ่แกล้งสัตว์จังซี่ติ
บ่แล้ว ไฟเพิ่นมันเป็นนวลๆเด้ไฟกลมมอเตอร์ กลมมอเตอร์มันก็หายแล้วล่ะวะ
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ท่านผู้ชม ผู้ตาดีเนาะเบิ่งเอาลางเที่ยก็เป็นเลข6ลางเที่ยก็เป็นเลข1ก็ว่าไปเนาะ คือ16บ่งวดนี้
เป็นอยู่วะ
อันนี้ก็เบิ่งทางหนึ่งก็คือเป็นเลข5เนาะครับหัวทางนี้มานี่มานี่ ตัวนี้ก็เป็นเลข6ก็ติ6 5คือเขาบ่ <laughs> เบิ่งไปเบิ่งมาก็ เบิ่งอย่างหนึงก็เลข3บ่ทางนี้ก็ดี เบิ่งผู้เดียวว่ายังเห็น มันตรงเบิ่งตรง53เป็นไปได้เด้
ว่ามันก็ได้เบิดส่วนนั่นละ เว้าพื้นให้มันเป็นได้แล้วมันเป็นได้เบิด เลข งวดนั่นมันเข้าเก็ดนี่เอ้ยมาจนขี้คร้านเนาะ มีแต่เก็ดกับเก็ด
อันนี้มัก573นี่573ท่านผู้ชมที่เห็นเป็นน้ำกันบ่น้อครับ
คันเว้าพื้นข่อยเด้ ข่อยก็สิเว้าใส่อันนี่ล่ะหม้องมาขอนำปู่นี่ล่ะ ข่อยมากับลูกข่อยเนาะ
มาตอนใด
เที่ยหนึ่งเที่ยสอง นี่เด้เที่ยสาม งวดนี้ล่ะเพราะว่าเจ้าก็บ่เคยมาหาข่อยเนาะเจ้าก็เลยมาแล้วข่อยก็เลยกินบ่ได้ แต่ข่อยก็มาลูบปู่นี่ล่ะงวดนี้สามเที่ยนี่ล่ะ ข่อยมากับลูกข่อย ข่อยเห็น773
773 <laughs> อันนี้73 573เนาะครับเนาะเดี๋ยว773เสียน้ำอีกตัวหนึ่ง ให้ท่านผู้ชมมาลุ้นน้ำกันเนาะจักสองหางมื้อนี้
เพิ่นข่อยเห็นเด้นี่ บัดลูกข่อยเพิ่นเห็น273
273
กับอีหลานี่ละ
273ก็มีเนาะครับเนาะ
273
273กับ773ที่เขาวางนี่ก็
แม่น773
773
บ่เพิ่นข่อยเห็น
โอ้หลักสามอยู่ไทย
หลักสามอยู่ไทย นั่นละ พอเพิ่นข่อยเห็นนี่ แลกหมู่เลยล่ะข่อยมาเอา
ครับคลิปนี้ได้สามหางเนาะครับเนาะ ได้สามหางนี่คุณยายเถิงว่าเพิ่น ได้273 773เนาะแต่แอดได้573คือกันเนาะครับลง73มัดเนาะครับเนาะ ลง73คือกัน
ลงท้ายนี่มีแต่สามกับสามนี่ล่ะ
มีแต่3กับ7แอดได้573ตัวเทิง แต่คุณยายเถิงได้273เนาะครับเนาะ773ครับก็ลองเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะงวดนี้เนาะมาลุ้นน้ำกันลองเบิ่ง
บ่รู้ว่าเพิ่นเห็น
บัดเทียเพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาเนาะ
ว่าเพิ่นเห็นข่อยเห็นอยู่นี่นี่
ตัวเทียนว่า73บ่
773นี่ล่ะ อีหลาเพิ่นเห็นฟากกันไปลงไปหัน273คือกัน
ครับได้สามหางครับมาลุ้นน้ำกันเด้อครับเด้องวดนี้
มีแต่สามเด้
โอ้เลข
สามลงท้ายเบิด
งวดนี้มีแต่สามเนาะ ยังว่าเบิ่งหันก็เป็นเลขสามอยู่
อ้าวเขายังว่าข่อยจ้องแต่มองนี่ นี่ ข้อยก็จ้องแต่หม่องนี้ ก็ยังเหลียวเห็นก็ยังเป็นสามอยู่เด้นี่ นี่เห็นบ่ ยังเป็นสามอยู่นี่ ข้อยก็ยังสงสัยสงสัยอยู่นี่ ข้อยว่าโอ้เลขนี่คือมีสามคือเก่าอยู่
บ่แน่เดะเนาะสามยังทันได้หนีเนาะ
บ่แน่เดะ
<coughs> สามบ่ทันได้หนีก็ยังยืนอยู่นี่ล่ะ
เว้าพื้นฝันนี่ก็ให้ตีเอาเนาะ สิฝันให้ฟังฝันอยู่ไสปู่นี่ล่ะ ฝันนี่ฝันจั่งใดบัดติ ก็มาหาเพิ่นแล้วไปนอนก็เลยฝัน ฝันว่างูเข้าหู
อืม
งูเข้าหูเพิ่นจะเข้าตะหึง จักสิไปหาหยังผัดไปผัดไปผัดไปเบิ่งผัด งูผัดขดอยู่นำหู ขดเกี่ยวจั่งซี้ล่ะขดวนไปวนมาวนไปวนมา หูทางนี้ก็สอด หูทางนี้ก็สอดให้ว่างูหูสอดกันนะ
อืม
งูตัวนั้นนั่นงามงามดอก สีเหลืองอ้อยห้อย งูก็บ่น้อยบ่ใหญ่ดอกตัวส่ำนิ้วมือ
อืม
ส่ำนิ้วนี่ล่ะ ขด ขดเกี่ยวนำหูนะเกี่ยวไปเกี่ยวมาเกี่ยวไปเกี่ยวมาอันงูขดน่ะ
เป็นตัวเลขบ่ล่ะบาด อืม
งูทางนี้เพิ่นสอดงูทางนี้เพิ่นสอดอ้าว หัวงู อ้าวงูจั่งใดซะมาเหลืองงามแท้ว่าซั่นในฝันนั่น ผัดเลยส่องเบิ่งส่องเบิ่งผัดเอามือบายบายทางนี้ ผัดดิ้นยุดเข้าไป หัวมันผัดเฮ็ดจั่งซี้ จั่งซี้ เอา คนก็บ่ย้านงูตาเหลี่ยมม่องม่องอยู่ เอา งูจั่งใดจั่งบ่ย้านเอางูจั่งใดจั่งบ่หนีติง เพิ่นว่า สีเหลืองอ้อยห้อยงูอิหยังล่ะนี่ว่าซั่น งูสิงทองพะนะ งูสิงทองพะนะเขาเจ้าว่า
คันเหลียงงูสิงทองแล้ว
งูสิงทองพะนะ อันว่าตัวใหญ่ดอกส่ำโป้มือนี่ล่ะส่ำนิ้วมือนี่ล่ะ นิ้วมือข่อยมันผันนิ้วใหญ่ว่า
อืม
ส่ำนิ้วนี่ล่ะ ขด นำหูนี่แหมขดไป
คันแม่นตีเป็นตัวใดบาดเนี่ย
มา ขดไปขดมา ว่าก็ตี70แล้ว
โอ้70
ตีง่ายเถอะเด้ งูมันก็สิเป็นศูนย์ซั่นตั่วเนาะ
งวด งวด ใดหั่นง
นี่ล่ะ
วดเดียวนี่
มาขอนำเพิ่นแล้วนี่ล่ะ
70เนาะ
ข้อยก็ตี70
เอา70นำเนาะครับเนาะ70นำ
เอาข้อยก็คิดว่ากันไว้ไปซั่น
70ก็ เคยออกเด้70
เอา
ปีกายนี่ออกดู ปีนี้ก็เที่ยเพิ่นมาให้อีกงวดนี้เนาะ ลองเบิ่งอีก
งวดหน้าก่อนมันก็70ปานใด
ครับได้4หางเนาะครับเนาะ ได้4หาง573 273 773 70เนาะครับ
เอา พี่น้องก็ตัดเอา
พี่น้องก็ตัดเอาจับใส่กันเนาะ
ดวงไปดวงมันเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดบ่เป็นล่ะ มีเบิดน่ะอยู่ในนี่แต่ว่าเฮาสิเอาได้บ่ ปู่นั่นบ่มีคำว่าตั๋ว ปู่บ่เคยตั๋วนะ
เพิ่นอยากให้โชคให้ลาภลูกหลานเนาะ
เพิ่นบ่เคยตั๋วเด้
แฮงอึดแฮงอยาก
เพิ่นบ่ตั๋วจักเที่ยก็สิว่าจั่งซั้น
มางวดใดก็ได้งวดนั้นอยู่ติ
เว้าก็สาธุบุญคุณ อันกรมมอเตอร์นั่นก็ว่าบ่ให้ซื้อสิซื้อปันใช้ดอกยาย เจ้า
<laughs> มันบ่ออก
เพิ่นซะผันให้สองตัว
ใส่ให้สองตัวติ
เออ เพิ่นให้แต่สองตัวเพิ่นบ่ให้สามตัวมีงวดเดียวนั่นล่ะ308นั่นเพิ่นให้สามตัว
อืม
นอกหมู่นั้นมีแต่สองตัวเบิด
ให้คักๆสามตัวเลยติ
เพิ่นให้ ก็ ล่างมันก็ออก30แม่นบ่เออ
อืม
บาดนี้เลขบนมันก็ออก308แม่นบ่เพิ่นให้มีเท่เดียวล่ะสามตัว
งวดนี้ก็มาให้ลูกให้หลานอีกได้มันหยังซั่นเนาะ
นอกนั้นเพิ่นให้ตั้งแต่เลขสองตัว
ก็มาให้ ลูกหลานอีกจักสามตัวสองตัวคือเก่าได้มันหยังเนาะ
จนว่าห้วยปู่นี่คือให้ตั้งแต่เลขสองตัว โอ้เพิ่นให้สองตัวก็เอาโลดว่าซั่นว่า
ครับ มื้อนี้ได้สี่หางเนาะครับเนาะ
ได้สี่หาง เลขคันว่าจบก็บ่แม่นคันว่าบ่จบก็บ่แม่น มันลงท้ายมีแต่สามกับสามเด้อพี่น้อง
คุณยายเถิงว่าให้ตัดเอาว่าติ
ก็ให้พี่น้องตัดเอา ก็ว่าพื้นเห็นก็เห็นจังซั่น นี่ยังก็ยังยืนพะวออยู่นี่ เห็นบ่นี่
คุณยายเถิงก็ยังเห็นคือเก่าอยู่ว่าซั่น ครับ
ยังเห็นอยู่คือเก่า
เอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อผู้เข้ามาชมในคลิปช่องสังวาลงานปั้นเนาะ
นี่นี่นี่ เห็นบ่ล่ะเอาเจ้าบ่
ขอให้ท่านผู้ชมมาลุ้นนำกัน
เอา
ฮะ
เจ้าเห็นบ่ล่ะ นี่นี่นี่เจ้าว่าแม่นบ่
เอานี่ซี่เบิ่งก็ได้ตัว
นี่นี่ มันบ่คืออัน นั่นนะอีหยังล่ะ
มันบ่คือธูป
อี ธูปเฮานั่นนะ
<laughs> เอาธูป
มันใหญ่นะ
มันใหญ่โพดติ
เออ
<laughs> มันใหญ่กว่าตัวเลขโพด
อีดำบ่มาตัวนี้มื้อ นี่นี่นี่เจ้าเห็น
ผู้ตาดีบ่เบิ่งซอยติ
นี่เจ้าเห็นบ่นี่ นี่ นี่มันเป็นเลขเป็น เห็นบ่นี่
เป็นมุมๆเลขสาม
นี่เออ เออนี่
เป็นเลขสามเนาะ
นี่คันเบิ่งจังหนึ่ง คันเบิ่งจังหนึ่งมันคือจัง อัน เจ็ดเบิ่งจังหนึ่งมันคือสามนี่ เห็นบ่ มันเป็นได้สองตัวเด้เอา
เป็นได้นั่นแหล้ว
เออนี่เห็นบ่นี่ เจ้าเห็นบ่นี่
เห็น
ในกล้องเจ้ามีบ่นี่
มันก็
ค่อยว่า
ล่างๆไปคือเลขสามอยู่นั่นล่ะ
ฮะ
แต่ว่าผู้เบิ่งอยู่นี่มันบ่เห็นทางนี้
นี่นี่นี่
นี่
นี่นี่
แต่ว่าอันเลขหกนี่เห็นเลขหกเนาะ
นี่ นี่ เจ้าว่ามันคือบ่นี่นี่
คือเลขสามเนาะ
นี่ นี่
แม่นแม่น
คันเบิ่งจังหนึ่งมันคือเจ็ดนะก็จังว่าข่อยว่ามัน สิเป็น73บ่73บ่อยู่นี่นี่นี่
แต่ว่าตัวดำๆ
นี่ เออ
คือเลขหกอยู่เด้ตัวหนึ่ง
เออ
ก็นะมันก็นะ นี่ตัวหนึ่งมันใช่ละ นี่มันที่เป็นเลข 6อยู่นี่
เออ
ตัวนี้ 36ว่าแน่ได้นี่
เออ
นี่ 36อาจจะเป็นเลข 6ตัวนี้
คันเพิ่นสิให้เฮาเพิ่นออกมาเป็นเงาเด้เอา
แล้วเป็นหูปเป็นเงาหลายอย่างก็ดี
มันจะเป็นเงา นั่น เห็นบ่
เป็นหูปเป็นเงา 36
นั่น นี่ คันเบิ่งจังหนึ่งตัวนี้ซะเพิ่นคือจัง ลงมาจั่งซี้คือจังเป็นหาง เออ ตัวนี้เพิ่นคือจังขอดจังซี้เพิ่นคือจังไปจังซี้ โอ้ยเนาะปู่ เอา สรุปแล้วกะ ให้ไปนอนหลับฝันดีเอาเด้อปู่เด้อ เออ ปู่ให้แล้วตัวนั้นตัวนี้ สูจะพากันตียากหลายว่าจั่งซี้เด้อปู่
ให้ปู่เข้าความฝันเด้อมื้อแลงเด้อลูกหลานที่ไปนอน
จัง เป็นคือสุเทีย
เอา คัน
นั่นบ่
ว่าเป็นเลข 36ก็ให้เป็น 36คือ 537คือ 273 773คือ 70ก็ให้เข้าความฝันเนาะอยู่ในนี่ก็หาหางบ่ตัวใดตัวหนึ่งเนาะให้ไปเข้าความฝันนำอีกเด้อปู่เด้อ ให้ไปเข้าความฝันให้ลูกให้หลาน มาลุ้นนำกันอีกลองเบิ่ง
นี่ล่ะ มานำกันก็บ่เห็นคือกัน
เพราะว่า
มาสองคนก็บ่เห็นคือกัน
ได้ สรุปแล้ว 36ตัวเทิงเนาะ นี่มาเขียนไปเรื่อยคือพอเห็นตัวใดก็เอาตัวนั้นใส่ตัวเรื่อยๆเฮาจังมาจับใส่กันเอาเนาะ นี่มาลุ้นนำกันครับ
มันเลย ผู้เบิ่งก็เลย ผู้สิชมผู้สิถ้าเบิ่งก็เลยเป็นเบิ่งยากๆเด้เพราะว่า <coughs> มันเป็นหลายหาง
หลายหางเนาะให้จับใส่เอาเนาะ
มันเป็นเลข 1 2 3 4 5มันเป็นเลขห้าคู่พุ่นเด้
ผู้ที่มัก ตัวใดนำ ห้าหาง
ห้าคู่แต่มันมีเลขสองตัวอยู่สองคู่
มักคู่ใดจังเอาคู่นั้นเนาะ
เออ
ครับท่านผู้ชมจงวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะแอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงถือเลขถือหวยวันที่1 เมษายนนำกันนะครับเด้อโศกๆมันหมานนอนหลับฝันดีครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ